By the Way podcast. Make your journey worthwhile.
สวัสดีค่ะทุกท่านกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสนคำนะคะแล้วก็ By the Way Podcast นะคะซึ่ง session นี้จะมา คุยกันในเรื่องของ On the Way นะคะ On the Way Session ก็คือการที่ต้าได้ออก session เนี้ยเพราะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ฟัง trick หรือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์การอ่านหรือว่าอะไรอยากให้ฟังในระหว่างทางนะคะอาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่มาจากหนังสือนะคะส่วน Reading Way เนี่ยก็จะสรุปหนังสือทั้งเล่มเลย นะคะส่วน EP นี้เราจะคุยกันเรื่องของการที่เรามีชีวิตที่ perform ได้เนี่ยมันสามารถเริ่มได้หลังจากตื่นนอนนะคะหลังจากตื่นนอน ซึ่งส่วนนี้ที่มันเป็นแบ่งเป็นข้อๆที่ perform ทั้งวันเนี่ยต้าอัดไว้ใน EP ที่1นะคะแต่ว่า EP นี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเลยแบบถ้าสมมุติว่าเราตื่นนอนครั้งแรกเนี่ยอะไรที่สามารถเป็น เขาเรียกว่า priority แรกที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้แบบ smooth แล้วก็รู้สึกว่า มันแบบมัน perform ได้ทั้งวันนะคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเดิมอะค่ะถ้าสมมติว่าชีวิตของเราคุณลองสังเกตดูว่าการที่เราจะมีความสุขได้มันไม่ได้มีอะไรที่แบบเราต้องทำใหญ่โตไม่ได้มีอะไรที่เราต้องทำเพราะว่าต้องเลียนแบบคนนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะดู TikTok แล้วเราอาจจะอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้ววันนึงเราทำไม่ได้มันเกิดการ expect หรือว่า over expectation เนี่ยหรือว่าการคาดหวังที่สูงเกินเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะเป็นภาวะซึมเศร้าได้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยก็ มีคนที่ รักษาโรคซึมเศร้าเยอะมากๆขึ้นในหลายๆปีโดยเฉพาะปีที่ปี65นะคะแล้วก็คิดว่าปี66อ่ะจบปีไปก็มีสรุปก็น่าจะเยอะขึ้นนะคะก็อย่างที่ต้าบอกนะคะก็คือสิ่งที่มันจะทำให้เรา perform ทั้งวันหรือไม่ว่าจะเป็นความสุขเนี่ยมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเลยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการได้ทานอาหารอร่อยอาจจะไม่แพงนะก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ต้าก็ทานนะคะแบบว่ามันก็เป็นกิมมิคอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีแบบอาจจะเป็นการทานของหวานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็สิ่งที่วันนี้ที่จะแชร์ในเรื่องของการที่เราทำให้เรา perform ทั้งวันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณตื่นนอนมาอยากให้เชิญชวนทำหนึ่งอย่างก็คือการพับผ้าห่ม นะคะแล้วก็จัดที่นอนเพราะว่า สิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่หลายคนมองข้ามนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยต้าเคย train ทีมงานนะว่าแบบ ตื่นนอนมาเนี่ยพับผ้าห่มไหม พับผ้าห่มไหมจัดผ้าปูที่นอนหรือว่าแบบจัดที่นอนหมอนมุ้งอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยทำแล้วเขาก็แบบตั้งมันเป็นกองต้นคริสต์มาสขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามัน work ไหมวิธีนี้ก็เลยให้กลับไปลองทำดูประมาณ20 20 วัน 20ถึง21 22 วันนะคะ แล้วก็ให้กลับมาสรุปผลกันดูว่าแบบชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมันก็เลยแบบเขาก็มาแชร์เนาะเขาบอกว่ามันแบบ work ขึ้น เพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนเราทำสำเร็จในสิ่งแรกถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วสิ่งที่สองเขาก็อยากที่จะทำให้มันสำเร็จอีก สิ่งที่สามมันเหมือนเป็นโดมิโนเกาะกันไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆตรงนี้มีส่วนที่ตาเชื่อว่ามันเป็นงานวิจัยแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่พูดกันในหลายๆหนังสือนะคะ ก็คือโดยเฉพาะหนังสือจิตวิทยาเนี่ย วันนี้อยากให้คุณลองทำไปพร้อมๆกับต้าแล้วกันเนาะก็คือวันนี้คุณลองยิ้มค่ะ ยิ้มแล้วก็ยิ้มหน้ากล้องเลยนะจะเขินๆหน่อยก็ไม่เป็นไรยิ้มคนเดียวนะคะเพราะว่าชินละ ยิ้ม แล้วคุณก็ให้คุณเนี่ยในระหว่างที่ยิ้มเนี่ยอยากให้คิดถึงเรื่องที่เศร้าที่สุดในชีวิตค่ะ คุณจะเห็นได้ว่าต่อให้เศร้าขนาดไหนเนี่ย ก็คือเราอยู่ในโหมดยิ้มมันเศร้าไม่ได้อะนะคะคำถามคือแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของสมองของคุณนะคะก็คือเวลาที่วันนี้ สมองเนี่ยมันจะทำงานตามสิ่งที่กล้ามเนื้อแสดงออกมาหรือว่าเอาง่ายๆคือสิ่งที่แบบมันประจักษ์กับสิ่งที่อยู่ในตาเขาหรือว่าประจักษ์กับสิ่งที่แสดงออกมาหรือว่าทางพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเรียกว่าผัสสะหรือว่าการแสดงออกของจมูกลิ้นกายใจอะไรประมาณนี้นะคะที่แบบเป็นภายนอกอะเนาะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้เราต้องการที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าทำให้แบบรู้สึกว่าในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเราเช่นการพับผ้าห่ม แล้วก็การจัดที่นอนของคุณเนี่ย รู้สึกว่ามันคือชัยชนะแรกของคุณ สมองก็จะรับรู้แล้วว่าในตอนที่คุณพับผ้าห่ม ในตอนที่คุณแบบเคลียร์ตัวเองจัดที่นอนหมอนมุ้งเนี่ย มันเป็นความสำเร็จแรกเพราะสมองได้เห็นแสดงออกมาจากกล้ามเนื้อตาแล้วว่า เนี่ยคุณทำสิ่งแรก ในวันเลยนะหลังจากตื่นนอน complete และสิ่งที่มันเป็นต่อไปคือสมองก็สั่งงานต่อแล้วค่ะว่าการทำสิ่งที่ต่อไปก็คืองานที่2เนี่ยก็ต้อง complete ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกันค่ะวันนี้ การไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายของคุณต้าก็ขอเชิญชวนเลยนะว่าถ้าสมมติว่ามีสมุดมีปากกาก็อยากให้เขียนออกมาดีกว่าที่เราจะเก็บไว้ในสมองเพราะว่าการที่มันอยู่ในสมองแล้วเหมือนกล้ามเนื้อมันไม่ได้เห็นกับตาเขาจะรู้สึกว่าเขาแยกไม่ออกแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเส้นด้ายแบบเต็มหัวไปเลยอะซึ่งตรงนี้มัน ก็มีภาวะหลายๆคนก็เกิดภาวะเครียดหลายๆคนเกิดภาวะที่ไม่ได้ priority ชีวิตที่ดีอย่างเช่นไม่ได้แยกว่าควรทำอะไร1 2 3 4แล้วก็เก็บไว้ในสมองซึ่งตรงนี้แต่ว่ามันอันตรายนะเราเห็นว่ามันเป็นจุดเล็กๆที่ มันก็โอเคอะแต่ความจริงคือมันอันตรายมากๆตรงที่เรารู้สึกว่าเราคิดอะไรไม่ออกแล้วเราแบบกองไว้เหมือนเส้นด้ายมันก็พันกันในสมองเต็มไปหมดเลยอะแล้วเราก็ไม่เห็นมันตรงนั้นกล้ามเนื้อไม่เห็นสมองไม่เห็นสมองไม่รับรู้ก็ ก็เกิดภาวะเครียดบางทีก็เกิดภาวะซึมเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากที่จะเชิญชวนเวลาทำอะไรเนี่ยให้สมองคุณได้เห็นด้วยให้ตาคุณได้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะสามารถ take action หลังจากนั้นหลังจากที่เขาได้เรียนรู้ก็คือเขาก็ learning ตรงนี้โอเค ตรงนี้โอเคแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณตลอดทั้งวันเนี่ยสามารถ perform ได้เลย จากการที่ทำให้ตาคุณเห็นนี่แหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเรียนรู้เองสำหรับสมองนะคะ โอเคค่ะ session นี้นะคะ คุณก็สามารถมีชีวิตที่ perform ได้ค่ะ แค่หลังจากที่คุณตื่นนอนต้าขอความสำเร็จแรกเลยนะคะ พับผ้าห่มจัดที่นอนให้เรียบร้อย แล้วคุณลองสังเกตดู 21 วันหลังจากนั้นว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้กีตาร์ณชาแสนคำและ On the Way Podcast Session ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
By the Way podcast. Make your journey worthwhile.